สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสายนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพระเครื่องทุกสายด้วยครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องนะครับ มาให้รับชมกันนะครับ มีเหรียญหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อว่านนะครับ หรือจะเป็นพระบูชานะครับ พระพุทธรูปนะครับ เอามาให้ได้รับชมนะครับ ว่างๆก็เข้ามาดูกันได้นะครับ และฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปที่ผมลงมานะครับ ผมจะนำเสนอนะครับ ภาพดีๆนะครับ ที่เอามาลงนะครับ ให้คมชัดนะครับ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับ ก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ เวลาว่างๆนะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ